ดี
บีบที่นี่เอาออกบีบที่เอาออกเลย
บีบบีบมึงเอาออกนี่ โอ้ยจะมันตึง
ยา
บีบซ้ำได้กันนะ
อืมไม่ บีบบีบบีบเท่านี้บีบเท่านี้บีบเท่านี้
ซ้ำไหน
บีบ
บีบซ้ำนี่บ่
ไม่ไม่ไม่ใช่มันจะบีบเท่านี้ เท่านี้
นี่บ่นี่บ่
ไม่ใช่ เอาไม่ใช่สองข้าง
บีบข้างเลย
ข้างนี้ไปข้างนี้ข้างนี้ไปข้างนี้
อ๋อ บีบสองข้างมาสั่นบัน นี่คือบ่
มันปวดขา
<laughs> รอใครคะทำไมคุณไม่นอนคะ
รอแม่ค่ะ
รอแม่เหรอคะ
แม่แม่ฉัน
หืม
จะน่าจะนอนหลับอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวจะมีใครอุ้มแม่ลงมาแล้วไม่มีถ้าไม่มีใครแล้วไม่มี
ค่ะ
ก็
ไม่มี
แม่หิวนอน
แม่ง่วงแม่ตื่นไม่ได้เลย
เด้
เอายายทวดนวดขาให้ค่ะโอ้คือไดหมอตำแย่ใช่ปะ หมอตำแยนวดขาให้ค่ะ
ป้าป้าไม่ใช่ หนูค่ะหนูค่ะ
หืม
หนูค่ะหนูค่ะ
อืมอืมโอ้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 
เดี๋ยวป้าเอาขามา
มาขันในตัวดีไหมดีกว่า นี่ มาขันใน
ป้าเป็นป้าก็ทำให้
เอามาขันในตัว
เห็นไหมนะ เห็นไหม เห็นหนูไหมนะ
เห็นโอ้ยไม่เห็น
เห็นไหม
ไม่เห็น
โอ้เห็นแล้วเนี่ยเอานวดนวดค่ะ โอ้
อ๋อ
ยคือนวดดีให้ตามมือจุ่มๆนวดดีดี โอ้เก่งเว้ยโอ้ใส่ได้ย้อนแล้วเว้ย โอ้โอ้โอ้
บีบตัวป้าปวดขาป้าอุ้ม
โอ้ โอ้ย อืมโอ้ยแต่แค่ดีใช่ไหม โอ้โหโหโห
มามามาเนื้อแข็ง
เอาบีบให้ตัวซะก่อนนะ
เอาแค่ข้างมา
อืม อืมอืม
โอเคค่ะ
เออ คุณนายยายทวดสิ
อ่ะบีบให้ตัวบัน
เอามือ
บีบบีบพอได้ลงคลิปผีลงเนี่ย
เอามือมาด้วยเอง เอามือมาด้วย อุ้ยยายอะไรเลย
เอาเอากัน
เอาลงออก
สวัสดีค่ะครูเตอร์มาสวัสดีค่ะ
แม่
สวัสดีค่ะครูเตอร์ก่อน
ไหนอะ แม่อยู่ไหน แอน
เบิ้งโตเกียว
แม่แอน
คิดอะไรครับ
ขับรถชนหนูแล้วก็มาตีหนูต่อนี่
เกียวทำไมไม่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ก่อนเร็วๆจุ๊บพี่ก่อนเร็วๆบ้างขอโทษพี่มาพี่ไปเดี๋ยวเราจะจุ๊บเร็วหนีเร็วเร็วน้องจะจุ๊บน้องจะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บพี่ก่อน เอานั่งลงน้องจะจุ๊บอยู่เอาจุ๊บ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  นะ
พี่คะเอาเอาแก้มมาให้พี่หน่อยเอาเอา มา เอาไปเที่ยวแบบพี่เอาไปกูเอา
โอ้พี่ไปเอาองุ่น
ให้ยัง
เกียวมาขอโทษพี่เหรอครับขอโทษพี่หรือยัง
ก่อนละ
ผมพี่น้องเขามาจุ๊บขอโทษพี่ ว่าหันพี่ให้ว่าน้องขับรถเหยียบตีน
กัดนะลูกกัดนะ องุ่นกัดด้วยกัดกัด
ไม่ได้กิน
มันสีขาวคอน้องไง
คนว่าจุบเอ่ยได้ป่ะคะเนี่ย แก้มพี่หอมไหม
อืม
กัดลูกกัดกัดกัดอย่าเอาลงขอบเบิดได้กัด
เอาอันชื่อโจกพลาสติกให้มันเนี่ย
เอาอยู่บ่ย่ายหมากไหม
มาอย่าง บางมุนบ่ได้บ่บ่
หมากองุ่น นางรอร้านสาวบ่ค่ะ
จ้าไอ้พร้อม
คุณยายนางรอหลานสาวมาจากเมืองนอกเมืองน้ำนะคะ
นั่งร้อนแล้ว
ป้าแอนก็นั่งรอค่ะตอนกำลังรอก็รับออเดอร์แคบหมูต่อนะคะ
โอ้ตาไล่เบอร์แล้วค่ะรีบสั่งนะคะเดี๋ยวจะไปหาเขาแล้ว
รีบสั่งนะคะก่อนเราจะปิดร้านสามวันนะคะ
เดี๋ยวจะไม่อยู่
เอาอีกเอา
ใช่แล้วเอาอีกเปอร์เซ็นต์
เอางุนอีกเอางุนอีก
เอา อีก
ตอนนี้ก็ยังได้อยู่นะคะประมาณ
เอา
เออรอก่อน
ประมาณ เหลือไม่ถึงสิบกระปุกค่ะสนใจทักเลยนะคะ
ทักแคปแอนเลยนะคะ
ใช่ไหมลูก
ใช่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 
บอกเอฟ
ใช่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 
ซีสิ แคปแอนอร่อยไหม
อ่ะแคปแคปแอนอร่อยไหมบอก เอฟซีก่อน
กบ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 
กรอบกรอบ
กับกับแคปอะไรแคปอะไร
แค่หมู
แคปหมูใคร
แค่หมูกี้
แคปหมูใคร
เขามี
แคปใคร แคปอะไรน่ะ
แค่อะไรอ่ะ
แอนแอน
อืมคำแพง
รอแม่พี่น้องรอแม่ รอคุณแม่นะคะกินหงุ่นรอแม่ค่ะ
เอาลูกอ่ะ กัดก่อนค่ะ
ทางนั้นทางนั้นก็ เล่นรอแม่ค่ะ รอใครคะ
เราแม่กับป๊อปปี้ค่ะ
โอเคค่ะ จะนอนก่อนไหมคะ นอนก่อนไหมคะ
ไม่หยุดกวนหลับ
โอเคนะคะนอนกับใครคะ
นอนกับป้ากับแม่ค่ะ
โอเคค่ะนอนกับป้ากับแม่นะคะโอเค เดี๋ยวนอนกับใคร
นอนกับแอน
เอา นอนกับใครนะ
แอน
เอาเปลี่ยนไหมลูกเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมมันถูกไปเอาใหม่ไปกับแอนใหม่ลูกไปมันหล่นแล้วไปพร้อมใหม่หน่อยครับแอน
จับตัวสองบ้านนี้อีก
เอาอีกเหรอลูก
บ้านนี้บ้านบ้านเลขที่ยี่สิบห้าทับหนึ่ง
ไปกับแอนใหม่นะหมุนนะ
ไปเที่ยวกัน
โอเคนะคะ
เพิ่นมาเพิ่นถามใหญ่นะ
สวัสดีค่ะ มือนี้เฮ็ดเนื้อกินฐานน้องจ้ะรอแพรวพราวนะคะพี่น้องเบิ่ง ต้มกระดูกอ่อนหมูค่ะ นี่นะคะ ทำรอน้องสาวกับน้องเขยนะคะ อันนี้แกงหวายค่ะแกงหวายใส่เห็ด ใส่เห็ดอันยังคือแมงเห็ดบดจ้านี่เห็ดเอ้ยแต่แสบแท้ แกงเห็ดใส่หวายแกงหวายใส่เห็ดรอแพรวพราวนะคะ นี่นะคะแล้วก็เราก็จะมี นึ่งปลา นึ่งปลานิลจ้า นึ่งปลานิลใส่ผักเยอะๆนะคะ โอเคค่ะตอนนี้ก็กำลังจะนึ่งข้าวค่ะข้าวกำลังจะสุกค่ะ โอเคค่ะ เมนูแกงเห็ดละโงกนะคะเห็ดละโงกพี่น้อง
แกงให้ลูก แกงให้ลูก
สองร้อยได้ยัง
นี่
สองร้อยก็มาซื้อมาได้หลายด้วยล่ะ
ฮะ
สองร้อย
ได้บ่นี่
เดี๋ยวถ้วยนึงพี่น้องสองร้อยค่ะครับผมฮะ อะไรครับ โอเคค่ะอาญาตาแกงเห็ดกินจ้า พี่น้อง ตาให้ไม่ตาเสียบนะยาย
จักแบบใด
จัก
มันจะคือกันนะเนาะ
พี่น้องเห็ดละโงกได้ไหมเห็ดละโงกเหลืองจ้า
อู้กะ
จากได้หลาย
อืม นะคือบ่ทนตัวเนาะ
ไม่มีใครกินด้วยนะ ทำไมไอ้เคียนกินวะ
หืม อืม
มาเด้อลุงเคียนเลยมากินแกงเห็ดละโงกเนี่ยเจ้ามาก
มันแต่ลุงเส้นนั่นแหละ
ตักน้ำใส่นะ
อืม
อือจะแสบแค่ข้าวของมาด้วยเนี่ยเดี๋ยวสิไปหาซื้อมาไปให้กินเลย
อ่ะเอาใส่ถุงไว้ให้มันบ่ได้บ่
โอ้ มันก็แสบแล้วเนาะ
บ่
เสี่ยงคนนี้ยายแสบบ่
ชิมก่อนแซ่บกว่า
พี่น้องเมืองแกงเห็ดละโงกอีกเนี่ยมันของปลอมเด้ แกงเห็ดละโงกเรื่องเรื่องนี่แหล้ว เครื่องโลคนขายสองร้อยนะ บ่แพงนี่แหละ แซ่บบ่ยาย
แซ่บอยู่
สมอยู่บ่
สมจักหน่อย แซ่บบักติ๋วมันก็สมแล้วเนาะ
โอเคค่ะ
แต่บ่ทันกิน
สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ถึงเมืองไทยแล้วนะครับ แล้วนี่ครับช่อดอกไม้มาลัยจากบ้าน เอส พี ครับ พร้อมกับทุกๆคนที่รักแพรวพราวซันนะครับ ขอบคุณบางท่านก็มาถึงสนามบินเลยนะครับ มาต้อนรับบางท่านก็ไม่ได้มานะครับ น้องก้อยก็ไลฟ์สดตั้งนานเลยกว่าจะเดินมาถึงนะครับ หลายๆอย่างครับ ลงมากว่าจะรับกระเป๋าอีกนะครับ ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจมากและอบอุ่นมากกับบ้าน เอส พี นะครับ ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ support อยู่เสมอนะครับ ลูกไม่มีอะไรนอกจากคำว่ารักนะครับ แล้วก็จะพัฒนาสร้างผลงานให้กับทุกคนได้ปลื้มปิ่มนะครับ รักทุกคน take care ทุกคนนะครับ ขอบคุณจากใจนะครับ ต่อจากนี้เราก็จะไปกินตี๋น้อยกันนะครับ หิวมากเลยทีเดียวเชียวต้องบอกนะครับ หกชั่วโมงต่อเครื่องด้วยนะครับ โอเค เอาเป็นว่าขอบคุณมากๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆครั้งที่ support support บ้านแสงทองด้วยวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะที่เขาทำกลุ่มปิดกันนะครับ ขอบคุณจากใจครับ หลังจากนี้นะครับก็จะมีกลุ่มปิดลิเกของเรานะครับ ก็รอติดตามว่าจะเล่นในท้องเรื่องอะไรอย่าลืมไปเข้ากลุ่มปิดลิเกรอนะครับ ส่วนงานของเสี่ยแปงนะครับ ตอนนี้เลื่อนนะครับผมเดี๋ยวมารู้ว่าจะลงงานอะไรดีนะครับ ยังไงกลุ่มปิดลิเกเสร็จนะครับ ก็ยังจะมีกลุ่มปิดคอนเสิร์ต S The เอส พี Band นะครับ อุ้ยเกือบจะพูดผิดนะครับ ยังไงล่ำลาไปก่อนนะครับ ฝันดีครับ ลงเครื่องปุ๊บตี๋น้อยปั๊บครับ
เสร็จแล้วก็กลับไปกินข้าวที่บ้านต่อ
ใช่ครับ เพราะว่าเด็กๆรอใช่ไหม
ใช่ ข้าวที่บ้านรอบดึก
ครับ
อันนี้คือ เต็มที่
ครับผมเดี๋ยวรออีกหลายๆจำนวนมาอยู่ครับ ถึงไทยแล้วนะครับทุกคนครับ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณมาลายขอบคุณทุกคนนะครับ